เทคนิค ทริคสำคัญในการลงทะเบียนเราชนะให้เราได้รับเงินนะคะก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่โครงการเราชนะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะคะตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะสำหรับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่ 3 นะคะก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งและก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะคะไม่เคยมีชื่อในระบบแล้วก็ไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ วิธีการลงทะเบียนเราชนะก็มาย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะก็ข้อที่ 1 ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.raosana.com นะคะและก็เริ่มทำการลงทะเบียนเราชนะโดยเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะคือโดยครั้งนี้จะไม่มีการจำกัดโควต้าการ ลงทะเบียนนะคะประชาชนสามารถเข้ามาลงทะเบียนได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะส่วนต่อไปนะคะก็คือเมื่อเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะคะก็ให้ไปกดปุ่มลงทะเบียนเราชนะนะคะจากนั้นนะคะข้อที่ 3 ก็ไปที่รายละเอียดโครงการรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิ์แล้วก็ข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับโครงการเราชนะแล้วก็จะมีช่องให้คลิกคำว่ายืนยันนะคะ จากนั้นเข้าสู่หน้ารายละเอียดส่วนบุคคลนะคะหน้านี้ประชาชนจะต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วนได้แก่ชื่อนามสกุลนะคะเลขหน้าบัตรประชาชนเลขหลังบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะจากนั้นถัดมาก็จะเข้าไปกรอกเลขรหัส OTP นะคะดังนั้นจะส่งเป็น SMS นะคะไปยังเบอร์มือถือของคุณนะคะ เมื่อได้เลข OTP มาแล้วก็กรอก OTP ลงไปแล้วระบบทำการประมวลผลให้รอสักครู่นะคะจากนั้น ประมวลผลเสร็จระบบก็จะมีข้อความขึ้นมานะคะว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน ตามเงื่อนไขโครงการนะคะทีนี้มาดูทริคสำคัญนะคะการเตรียมตัวการลงทะเบียนก่อนที่เราจะไปลงทะเบียนเราต้องเตรียมข้อมูลสำคัญนะคะของเราเองนะคะเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะคะอันดับแรกก็คือ1นะคะก็คือชื่อนามสกุลควรระบุให้ถูกต้องนะคะตาม บัตรประชาชนนะคะสะกดให้ถูกต้องนะคะข้อที่2ก็คือเลขบัตรประชาชนนะคะควรเช็คให้ถูกต้อง ตรงตามบัตรประชาชนหากพิมพ์ผิดอาจทำให้เกิดข้อมูลคลาดเคลื่อนแล้วก็ส่งผลต่อสิทธิ์ของท่านได้นะคะข้อที่3ก็คือรหัสหลังบัตรประชาชนนะคะมี ทั้งหมด12หลักโดยมี2หลักแรกนะคะให้กรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะคะส่วน10หลักสุดท้ายกรอกเป็นข้อมูลตัวเลขนะคะนี่ก็คือข้อที่3ต่อไปก็วันเดือนปีเกิดอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้วเนาะข้อที่5ก็คือเบอร์โทรศัพท์ จัดการลงทะเบียน1เบอร์นะคะต่อ1คนเท่านั้นนะคะและก็ใช้ในการยืนยัน OTP นะคะที่จะส่งเข้ามาทางกล่องข้อความ นี่ก็จะเป็นทริคนะคะที่เราจำเป็นจะต้องตรวจสอบให้ดีเวลาเราลงทะเบียนนะคะไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์แล้วก็จะทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนมันก็จะเสียเวลาในการ ไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ไปแจ้งยังเจ้าหน้าที่นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะก็มีแจ้งแล้วนะคะสำหรับใครที่กรอกข้อมูลผิดพลาดหรือมีปัญหาในการลงทะเบียนก็สามารถโทรไปที่สำนักกระทรวงการคลังนะคะหรือโทรไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็มีบริการตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าจะโทรติดหรือโทร ติดยากติด เร็วนะคะก็อยู่ที่การใช้งานของคนที่ เข้าไปใช้นะคะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่ลงทะเบียนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ได้รับเงินกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ